ฉลาดใช้ ฉลาดลงทุนกับ PikulThai Smart Bites for Curious Living.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นเศรษฐกิจร้อนๆกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันค่ะ กับการตัดสินใจครั้งล่าสุดของกนง.หรือคณะกรรมการนโยบายการเงิน เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา คือสร้างความประหลาดใจให้ตลาดไม่น้อยเลยด้วยมติ 5-2 เสียงนะคะ ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ 1.50% ต่อปี
ใช่ครับ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการปรับลดลง
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเกิดขึ้นท่ามกลางภาพเศรษฐกิจไทยที่ดูเหมือนจะต้องการแรงกระตุ้นเพิ่มนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่นานกนง.เองก็เพิ่งปรับลดคาดการณ์ GDP ทั้งปีนี้ปีหน้าลง แถมยังหั่นคาดการณ์เงินเฟ้อทั่วไป ปีนี้ลงมาเหลือ0%เลยนะครับ
โหศูนย์เลยเหรอคะ ต่ำมาก
ครับ ต่ำมากจริง ๆ การตัดสินใจที่ดูเหมือนสวนกระแสความคาดหวังครั้งนี้ เลยน่าสนใจครับว่า เอ๊ะ มีตรรกะอะไรอยู่เบื้องหลัง
แน่นอนค่ะ ในการคุยกันรอบนี้เราจะมาดูกันนะคะ ใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งแถลงการณ์ของธปท.เอง บทวิเคราะห์จากหลายสถาบันอย่างกรุงไทยคอมพาส InnovestX แล้วก็มีความเห็นจากผู้ว่าการธปท.คนปัจจุบัน คุณวิทัยรัตนากร รวมถึงรายงานข่าวต่างๆ ด้วย เพื่อจะมาสกัดแก่นสำคัญกันค่ะ ว่าทำไมกนง.ถึงเลือกพักการลดดอกเบี้ย แล้วการตัดสินใจนี้มันส่งผลกระทบเป็นลูกคลื่นต่อไปยังไงบ้าง ทั้งเศรษฐกิจ เงินเฟ้อ เงินกู้เงินฝากการลงทุน และสุดท้ายคือมีอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษบ้าง มาเริ่มที่คำถามใหญ่เลยค่ะทำไมเสียงส่วนใหญ่ 5 เสียงถึงเลือกคงดอกเบี้ย ทั้งที่มีอีก 2 เสียงเห็นต่างไป เหตุผลหลักๆ ที่กนง.ให้คืออะไรคะ
ครับ เหตุผลสำคัญที่ทางกนง.แล้วก็ท่านผู้ว่าสื่อสารออกมาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 2-3 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือ การต้องการรักษาพื้นที่นโยบาย หรือที่เรียกว่า policy space เอาไว้ก่อน คือต้องเข้าใจนะครับว่าดอกเบี้ยที่ 1.50%ตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามองย้อนหลังไป 20 ปี โดยไม่นับช่วงวิกฤตโควิดนะ ถือว่าต่ำมากแล้วนะครับ การเก็บกระสุนหรือเก็บเครื่องมือนี้ไว้ใช้รับมือกับความเสี่ยงที่ไม่คาดฝันในอนาคต ซึ่งมันอาจจะรุนแรงกว่าปัจจุบันก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมการให้ความสำคัญให้น้ำหนักมากครับ
อืม เข้าใจค่ะ เหมือนการบริหารความเสี่ยง เก็บเครื่องมือสำคัญไว้ใช้ยามฉุกเฉินจริง ๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งการเก็บกระสุนไว้ตอนนี้ในขณะที่เศรษฐกิจก็ดูเหมือนต้องการแรงหนุน มันอาจจะเป็นความเสี่ยงอีกแบบหรือเปล่าคะ เช่น เสี่ยงว่าการชะลอตัวมันจะลึกกว่าเดิมไหมอะไรแบบเนี้ย
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่กนง.ต้องชั่งน้ำหนักอย่างมากเลย ซึ่งก็นำมาสู่เหตุผลที่ 2 นะครับ คือกนง.เขามองว่าผลของการลดดอกเบี้ย 4 ครั้งก่อนหน้านี้รวมๆแล้วก็ 1%เต็มในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มันยังส่งผ่านไปยังเศรษฐกิจจริงไม่เต็มที่ หรือที่เรียกว่า transmission lag กันนะครับ คือเขามองว่านโยบายที่ทำไปแล้วมันยังทำงานอยู่ ยังออกฤทธิ์อยู่ แล้วก็อยากจะดูประสิทธิผลให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนที่จะตัดสินใจเพิ่มเติม ซึ่งข้อมูลของธปทก็ชี้ว่าการส่งผ่านรอบนี้ดีขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ 57-60%สูงกว่าช่วงโควิดด้วยซ้ำ
แต่ตัวเลข 57-60%ที่ว่าดีขึ้นนี่ ดูเหมือนมันก็ยังไม่ทั่วถึงหรือเปล่าคะ เพราะเราก็ยังได้ยินเสียงสะท้อนจากอย่างผู้ประกอบการรายย่อย SMEs ว่ายังเข้าถึงสินเชื่อยาก ต้นทุนก็ยังสูงอยู่ ตรงนี้มันมีคำอธิบายไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นเป็นอีกความท้าทายหนึ่งเลย การส่งผ่านนโยบายการเงินเนี่ยมันมักจะไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็ไม่เท่าเทียมกันเสมอไป แม้ดอกเบี้ยนโยบายจะลดลง แต่ธนาคารพาณิชย์เองเขาก็ยังคงระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อ ให้กับกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงกว่า เช่นSME หรือว่าครัวเรือนรายได้น้อยอะครับทำให้กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้รับอานิสงส์จากการลดดอกเบี้ยเท่าที่ควร เมื่อเทียบกับธุรกิจขนาดใหญ่
อ๋อค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องอาศัยมาตรการอื่น ๆ เข้ามาช่วยเสริมด้วย นอกจากนี้กนงก็ยังมองว่า ภาพรวมเศรษฐกิจแม้จะยอมรับว่ามีแนวโน้มชะลอตัวลง แต่ก็ยังขยายตัวใกล้เคียงกับที่คาดการไว้เดิม คือยังไม่ถึงขั้นที่ต้องรีบใช้ยาแรงในตอนนี้ครับ
แล้วเสียงข้างน้อยสองเสียงล่ะคะ ที่ท่านอยากให้ลด 0.25%เนี่ย ท่านมองต่างไปยังไงบ้างคะ
ครับ กรรมการสองท่านนี้ท่านให้น้ำหนักกับสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่ยังดูเปราะบางมากกว่า คือมองว่านโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเพิ่มเติมเนี่ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยลดภาระหนี้สินให้กับกลุ่มเปราะบางได้โดยตรง ทั้งกลุ่ม SME และก็ครัวเรือนที่กำลังเผชิญแรงกดดันอยู่ครับ
อืมอืม
ซึ่งประเด็นเรื่องมุมมองที่ต่างกันนี้ ท่านผู้ว่าวิทัยก็ได้ให้ความเห็นไว้น่าสนใจนะครับว่า จริง ๆ แล้วทั้งธบทและกนงเนี่ยมีความเข้าใจตรงกัน แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ แต่ว่าการตัดสินใจคงครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของจังหวะเวลาหรือ timing มากกว่า แล้วก็เป็นการรอข้อมูลเพิ่มเติมให้มั่นใจมากขึ้น ไม่ได้เป็นความขัดแย้งเรื่องทิศทางนโยบายอะไรแบบนั้นครับ
อ๋อ แสดงว่าเป็นเรื่องการรอจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ นะคะ ทีนี้ลองมาดูภาพรวมเศรษฐกิจกับเงินเฟ้อที่เป็นฉากหลังของการตัดสินใจครั้งนี้กันบ้างค่ะ ตัวเลขคาดการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตัวเลขล่าสุดนี่สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่อ่อนแรงลงกว่าเดิมนะครับ กนงปรับลดคาดการณ์ GDP ปี 2568 จากเดิมคาดไว้ 2.3%เหลือ 2.2 แล้วก็ปี 2569 นะครับ ปรับลดจาก 1.7%เหลือแค่ 1.6%
1.6%
ครับ ซึ่งระดับ 1.6%นี่ถือว่าต่ำกว่าระดับศักยภาพของเศรษฐกิจไทยไปพอสมควรเลยครับ
โห ต่ำกว่าศักยภาพ แล้วอะไรคือปัจจัยฉุดรั้งสำคัญคะที่ทำให้กนง.ต้องปรับลดคาดการณ์ลงขนาดนี้
ตัวหลักๆ เลยนะครับ คือภาคการส่งออกที่คาดว่าจะเริ่มเห็นผลกระทบชัดเจนขึ้นจากมาตรการภาษีของสหรัฐในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ แล้วก็จะลากยาวไปถึงปีหน้าทำให้กนง.คาดว่าการส่งออกปี 69 เนี่ยจะติดลบ 1.0%เลยทีเดียว
ติดลบเลยเหรอคะ
ครับ หลังจากที่ปีนี้ยังพอโตได้ประมาณ 10%นะครับ ส่วนการท่องเที่ยวแม้จะฟื้นตัวแต่ก็ช้ากว่าที่คาดไว้เดิมนิดหน่อย ปี 68 คาดไว้ 33 ล้านคน ปี 69 คาดไว้ 35 ล้านคน นอกจากนี้อุปสงค์ในประเทศก็ชะลอตัวลง ภาคการผลิตก็แผ่วลงจากหลายปัจจัย รวมถึงมีการปิดซ่อมบำรุงโรงงานมากกว่าที่คาดไว้ในไตรมาส 3 ด้วย แต่ก็ยังพอมีแรงหนุนอยู่บ้างนะครับ จากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐ อย่างโครงการคนละครึ่ง 4.4 หมื่นล้านบาทนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วฝั่งเงินเฟ้อล่ะคะที่บอกว่าปรับลดคาดการณ์ลงฮวบเลยเหลือ 0.0%ในปีนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ใกล้ศูนย์ขนาดนี้มันน่ากังวลเรื่องเงินเฟ้อไหมคะ
การปรับลดคาดการณ์เงินเฟ้อทั่วไปปี 2568 เหลือ 0.0%จากเดิม 0.5%นี่ถือว่าน่าจับตามากครับ ส่วนปี 2569 คาดไว้ที่ 0.5%แล้วก็กว่าจะกลับเข้ากรอบเป้าหมาย 1-3%เนี่ย อาจจะต้องรอถึงต้นปี 2570 โน่นเลย แต่กนง.ยืนยันว่าความเสี่ยงเรื่องเงินฝืดยังต่ำนะครับ
อ้าวเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าสาเหตุหลักที่เงินเฟ้อมันต่ำเนี่ยมาจากปัจจัยด้านอุปทานเป็นหลักเลย คือราคาพลังงานที่ลดลง กนง.เขาคาดการราคาน้ำมันดิบดูไบปี 68 ไว้ที่ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แล้วก็ราคาอาหารสดที่ปรับลดลงจากผลผลิตที่ดีขึ้น มันไม่ใช่การที่ราคาสินค้าและบริการส่วนใหญ่พร้อมใจกันลดลงเป็นวงกว้าง ซึ่งอันนั้นแหละถึงจะเป็นสัญญาณของเงินเฟ้อจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะสวนทางนิดนึงไหมคะ คือของก็ไม่ได้รู้สึกว่าถูกลง แถมเงินในกระเป๋าก็ดูเหมือนจะฝืดเคือง
ใช่ครับ ประเด็นนี้ทางเลขากนง.ก็รับทราบนะครับ แล้วทางธปท.เองก็กำลังศึกษาเครื่องชี้วัดค่าครองชีพตัวใหม่ๆ เพื่อให้มันสะท้อนความรู้สึกและภาระที่แท้จริงของประชาชนได้ดีขึ้น คือความรู้สึกว่าเงินไม่คล่องมือ กับภาวะเงินฝืดในทางเทคนิค มันเป็นคนละเรื่องกัน แต่ก็ต้องติดตามใกล้ชิดครับ ขณะที่ตัวเงินเฟ้อพื้นฐานที่ไม่รวมพลังงานกับอาหารสดเนี่ยยังทรงตัวอยู่ที่ 0.9%ทั้งปีนี้และปีหน้า ซึ่งก็ยังเป็นบวกอยู่
อืม
การที่เศรษฐกิจโตต่ำกว่าศักยภาพ แล้วเงินเฟ้อก็ต่ำติดพื้นแบบนี้มันส่งสัญญาณอะไรที่ชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่สนับสนุนมุมมองของนักวิเคราะห์หลายสำนักเลย อย่างกรุงไทยคอมพาสหรือ InnovestX ที่มองว่ากนง.ยังมีช่วงว่าง แล้วก็อาจจะมีความจำเป็นต้องลดดอกเบี้ยในอนาคตอันใกล้นี้ หากสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้ต่อไป
จริง ๆ แล้วถ้าไปดูอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรือ real interest rate ของไทยตอนนี้นะครับ ก็ติดลบเล็กน้อยอยู่แล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนว่านโยบายการเงินบ้านเราถือว่าผ่อนคลายอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วดอกเบี้ยนโยบายเราก็ต่ำเป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะครับ รองจากสวิตเซอร์แลนด์กับญี่ปุ่นเท่านั้นเอง นี่คือโจทย์ยากจริง ๆ ที่กนง.ต้องตัดสินใจว่าจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน ระหว่างการประคองเศรษฐกิจตอนนี้ กับการเก็บกระสุนไว้เผื่ออนาคต
เอาละค่ะ พอเห็นภาพเหตุผลและบริบทแล้ว ทีนี้มาดูผลกระทบที่เป็นรูปธรรมกันบ้าง การคงดอกเบี้ยไว้ที่ 1.50%เนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมไปที่ไหนอย่างไรบ้างคะ เริ่มจากเรื่องสินเชื่อต่อเลยค่ะ
ครับ ภาพรวมสินเชื่อในระบบธนาคารพาณิชย์ ยังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ครับ ยังคงหดตัวต่อเนื่องมา 3-4 ไตรมาสแล้ว ซึ่งมันสะท้อนทั้งความต้องการสินเชื่อที่อ่อนแอลง และก็ความระมัดระวังของทั้งภาคธุรกิจ และสถาบันการเงินเองด้วย รวมถึงอาจจะมีการชำระคืนหนี้ที่สูงกว่าปกติด้วยนะครับ
แล้วกลุ่มไหนที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษคะ
ก็ยังคงเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มเดิมๆนะครับ คือ SMEs แล้วก็ครัวเรือนรายได้น้อย สินเชื่อของกลุ่มนี้ยังหดตัวอยู่ คุณภาพหนี้ก็ด้อยลง หนี้เสียหรือ NPLs ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เพราะว่านอกจากจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโดยตรงแล้วเนี่ย ยังเจอปัญหาการเข้าถึงสินเชื่อที่ยากขึ้น จากความระมัดระวังของแบงก์ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น คือการส่งผ่านดอกเบี้ยที่ลดลงไปก่อนหน้านี้ ก็อาจจะมาไม่ถึงกลุ่มนี้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับรายใหญ่ด้วยครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ท่านผู้ว่าธปท.เน้นย้ำเรื่องมาตรการเฉพาะจุดเพื่อแก้ปัญหาให้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น อย่างเรื่อง Social AMC ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แนวคิดเรื่องการใช้บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทหรือแซมเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นเหมือน Social AMC เพื่อรับโอนหนี้เสียก้อนเล็กๆ ที่ต่ำกว่า 100,000 บาทมาบริหารจัดการต่อนะครับ คาดว่าจะช่วยลูกหนี้กลุ่มใหญ่ได้ถึง 2 ล้านคนเลยทีเดียว โดยจะใช้เงินที่เหลือจากโครงการเดิม และก็น่าจะเริ่มได้ในช่วงต้นปี 2569
อ๋อค่ะ
นี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้เครื่องมืออื่นเข้ามาเสริม นอกเหนือจากนโยบายการเงินที่เป็นภาพรวมครับ
แล้วด้านเงินฝากล่ะคะ กระทบไหม
ระยะสั้น ดอกเบี้ยเงินฝากน่าจะยังทรงๆตัวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยแบงก์มักจะปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากช้ากว่าเงินกู้อยู่แล้ว แล้วก็ขึ้นอยู่กับนโยบายการแข่งขันของแต่ละธนาคารด้วยครับ
มาถึงเรื่องใหญ่ของคนจำนวนมากเลยค่ะ ดอกเบี้ยบ้าน การคงดอกเบี้ยครั้งนี้แปลว่าอะไร แล้วถ้าสมมุติครั้งหน้าลดล่ะคะ
ครับ การคงดอกเบี้ยครั้งนี้ก็แปลว่าค่างวดผ่อนบ้านสำหรับคนที่ใช้ดอกเบี้ยลอยตัว หรือว่ากำลังจะรีไฟแนนซ์เนี่ยก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงในระยะสั้นนี้นะครับ แต่ถ้ามองไปข้างหน้า สมมุติว่ากนง.ลดดอกเบี้ย 0.25%ในการประชุมครั้งหน้าจริง ๆ จากข้อมูลการส่งผ่านที่เราคุยกันว่าอยู่ราวๆ 57%เนี่ย ก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้าน อย่างพวก MRR MLL ลดลงตามมาได้ประมาณ 0.14%ครับ
0.14%นี่พอจะช่วยลดภาระได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็อาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ก็ถือว่าช่วยได้บ้างนะครับ ถ้าลองดูตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่ากู้บ้าน 3 ล้านบาท ผ่อนยาวๆ เนี่ย ดอกเบี้ยลดลง 0.14%ก็อาจจะช่วยลดค่างวดรายเดือนลงได้ราวๆ สัก 200-300 บาทต่อเดือน
อืม ก็ยังดีกว่าไม่ลดนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างคร่าวๆ ผลกระทบจริงมันขึ้นอยู่กับสัญญาและก็โปรโมชั่นของแต่ละคน แต่ละธนาคารด้วย ส่วนใครที่กำลังมองหาดอกเบี้ยบ้านช่วงนี้ คือตุลาคม 68 นะครับ ก็ยังมีโปรแกรมที่น่าสนใจจากหลายธนาคารอยู่ อย่างธอสสำหรับผู้ประกันตน หรือออมสินกรุงศรีกสิกรไทย ก็มีโครงการเฉพาะกลุ่ม ที่ให้ดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีแรกค่อนข้างต่ำ แต่ก็ต้องไปดูเงื่อนไขรายละเอียดดีๆ นะครับ
ค่ะ แล้วค่าเงินบาทล่ะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนจะผันผวนแล้วก็อ่อนค่าลงด้วย
ใช่ครับ ล่าสุดช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา 6-10 ตุลาคมเนี่ย เงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบ 32.33 ถึง 32.82 แล้วก็ปิดตลาดอ่อนค่าสุดในรอบ 2 เดือน เท่าๆ 32.7577 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยกดดันก็มาจากหลายทางครับ ทั้งส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างไทยกับสหรัฐที่ยังสูงอยู่ กระแสเงินทุนเคลื่อนย้าย ตัวเลขเศรษฐกิจไทยที่ออกมาดูชะลอตัวลง รวมถึงปัจจัยภายนอกอย่างความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐด้วยครับ
แล้วทางธปทมีท่าทีอย่างไรกับค่าเงินตอนนี้คะ
ซึ่งก็สะท้อนจากตัวเลขเงินสำรองระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วท่านก็ยืนยันว่ายังไม่มีแนวคิดเรื่องการตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ หรือ Sovereign Wealth Fund เพื่อมาช่วยจัดการค่าเงินโดยเฉพาะ เพราะมองว่าอาจจะไม่ตรงวัตถุประสงค์ครับ
ค่ะ เข้าใจค่ะ สุดท้ายในส่วนนี้ค่ะ ตลาดหุ้นมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง กลุ่มไหนได้ประโยชน์เสียประโยชน์ ถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยมีแนวโน้มลดลงในอนาคต อันนี้ย้ำว่าเป็นมุมมองวิเคราะห์นะคะ ไม่ใช่คำแนะนำลงทุน
ครับ ตลาดหุ้นก็ตอบรับการคงดอกเบี้ยด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่ก็ตีความไปในทางว่า เอ๊ะ ประตูสู่การลดดอกเบี้ยในอนาคตยังเปิดอยู่ ซึ่งถ้าหากว่านโยบายการเงินมีการผ่อนคลายลงจริงในอนาคตเนี่ย กลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ในเชิงบวกก็คือ กลุ่มแรกเลยพวก Finance หรือ Non-Bank เพราะต้นทุนทางการเงินจะถูกลง กลุ่มที่ 2 คือบริษัทที่มีหนี้สินสูงๆ ภาระดอกเบี้ยจ่ายก็จะลดลง กลุ่มที่ 3 พวกหุ้นปันผลสูงๆ ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้น เมื่อเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝาก แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์กับกองทุน REIT ก็จะได้sentiment เชิงบวก แล้วก็เรื่องผลตอบแทนหรือยิวที่ดูน่าสนใจขึ้นครับ
แล้วกลุ่มที่อาจจะเสียประโยชน์หรือต้องระวังล่ะคะ
ก็อาจจะเป็นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิหรือนิมเนี่ยอาจจะแคบลงได้ แล้วก็กลุ่มประกันชีวิตเพราะผลตอบแทนจากการลงทุนในพันธบัตรอาจจะลดลงตามไปด้วยครับ
อืม ค่ะ
โดยรวมแล้วจะเห็นว่าผลกระทบจากการคงดอกเบี้ยครั้งนี้ มันก็กระจายไปหลายส่วนนะครับ แต่จุดที่น่ากังวลร่วมกันก็คือ ความเปราะบางของกลุ่ม SME แล้วก็ครัวเรือนรายได้น้อย ที่ยังอาจจะเข้าไม่ถึงประโยชน์ของนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเท่าที่ควร ซึ่งนี่ก็ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของการต้องมีมาตรการเฉพาะจุดเข้ามาเสริม อย่างที่ท่านผู้ว่าให้ความสำคัญ ควบคู่ไปกับการดำเนินนโยบายการเงินที่เป็นภาพรวมท่ามกลางโลกที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้มองไปข้างหน้าเราต้องจับตาดูอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ เพื่อที่จะประเมินทิศทางนโยบายการเงินต่อไป
ครับ การประชุมกนงครั้งถัดไปก็คือวันที่ 17 ธันวาคม 2568 นะครับ ระหว่างนี้ไปจนถึงตอนนั้น ปัจจัยสำคัญที่เราต้องมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดเลย ก็มีอยู่หลายตัวครับ
มีอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับคือ 1. ตัวเลขเงินเฟ้อจะยังต่ำติดพื้นต่อเนื่องไหม โดยเฉพาะเงินเฟ้อพื้นฐาน แล้วก็ราคาพลังงาน ราคาอาหารสด จะเป็นไปตามที่ธบทคาดการไว้หรือเปล่า 2. สัญญาณชีพจรเศรษฐกิจ ทั้งการฟื้นตัวของการท่องเที่ยว การบริโภค ตัวเลขส่งออก การผลิต หลังจากที่เริ่มเห็นผลกระทบจากภาษีสหรัฐ แล้วก็ผลของมาตรการกระตุ้นจากภาครัฐเองด้วย 3. คือภาคการเงิน สินเชื่อโดยรวม โดยเฉพาะสินเชื่อ SME จะฟื้นตัวได้ไหม แล้วก็คุณภาพหนี้ NPLs จะเป็นอย่างไร และ 4. ปัจจัยภายนอก อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐ หรือเฟดว่าจะเริ่มลดเมื่อไหร่ อย่างไร เศรษฐกิจโลก แล้วก็ความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ ครับ
แล้วนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ มองแนวโน้มข้างหน้ากันยังไงบ้างคะ
เสียงส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยคอมพาส InnovestX หรือบลกรุงศรีนะครับ ค่อนข้างเห็นตรงกันว่ามีความเป็นไปได้สูงที่กนงจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25%อาจจะในการประชุมเดือนธันวาคมนี้เลย หรืออย่างช้าก็อาจจะเป็นช่วงต้นปี 2569 ถ้าหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจยังฟื้นตัวช้า แล้วก็เงินเฟ้อยังคงต่ำต่อเนื่องอย่างที่คาดการณ์กันไว้นะครับ
แสดงว่าประตูยังเปิดกว้างสำหรับการผ่อนคลายนโยบายเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับ มันก็คือสมการที่กนงต้องชั่งน้ำหนักอยู่เสมอ ระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น การรักษา policy space หรือพื้นที่นโยบายไว้เผื่ออนาคต แล้วก็การดูแลเสถียรภาพระบบการเงินโดยรวม โดยเฉพาะปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่ การตัดสินใจในแต่ละครั้ง จึงเป็นการเลือกที่ยากและก็ต้องอาศัยข้อมูลที่รอบด้านที่สุดในจังหวะเวลานั้นๆครับ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงท้ายของการคุยกันวันนี้แล้วนะคะ สรุปได้ว่ากนงเลือกที่จะเหยียบเบรกการลดดอกเบี้ยไว้ก่อนในรอบนี้ คงไว้ที่ 1.50%เพื่อเป็นการเก็บกระสุนหรือ policy space แล้วก็รอดูผลของยาที่ให้ไปก่อนหน้า ท่ามกลางการยอมรับนะคะว่าเศรษฐกิจไทยชะลอตัวลง และเงินเฟ้อก็ต่ำมาก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็ทำให้ประตูสู่การลดดอกเบี้ยในอนาคตยังคงเปิดกว้างอยู่
ครับ และการตัดสินใจนี้ก็ส่งผลกระทบแตกต่างกันไปในแต่ละภาคส่วน แต่จุดร่วงที่สำคัญและน่ากังวลก็คือกลุ่มเปราะบาง ทั้ง SME และครัวเรือนรายได้น้อย ที่ยังคงต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งนโยบายการเงินเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ และต้องอาศัยมาตรการเฉพาะจุดเข้ามาช่วยเสริมอย่างจริงจังครับ
ถูกต้องเลยค่ะ และนั่นก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับการพูดคุยในครั้งนี้นะคะ
ครับ อยากจะชวนคิดต่อกันเลยครับว่า ในภาวะที่เงินเฟ้อต่ำใกล้ศูนย์แบบนี้ เศรษฐกิจก็โตต่ำกว่าศักยภาพ สินเชื่อโดยรวมก็หดตัว แล้วกลุ่มเปราะบางก็ยังเข้าไม่ถึงแหล่งทุนอย่างที่ควรจะเป็นแบบนี้เนี่ย คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.จะรอดูข้อมูลและสถานการณ์ต่อไปได้นานแค่ไหน ก่อนที่ความจำเป็นในการต้องใช้ policy space ที่มีอยู่อย่างจำกัดนั้น จะมีน้ำหนักมากกว่าความกังวลเรื่องการเก็บกระสุนเอาไว้ และคำถามที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ นอกเหนือจากนโยบายการเงินแล้วเนี่ย มาตรการเฉพาะจุดหรือนโยบายด้านอื่น ๆ อะไร คือสิ่งที่มีความสำคัญเร่งด่วนที่สุด ณตอนนี้ ที่จะเข้ามาช่วยพยุงกลุ่มเปราะบางเหล่านั้น และสร้างการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่มันเข้มแข็งและกระจายตัวอย่างแท้จริง
เป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรานะคะ เราพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง PikulThai แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ